สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเต๋านะคะ พี่เต๋าของเราสุดสวย วันนี้นะคะ แวะมาที่บูธ Lenovo ก็คือวันนี้เนี่ยบูธนี้มีโปรโมชั่นอะไรเด็ด ๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวไหนเป็นตัวที่อยากจะแนะนำให้กับลูกค้าบ้างคะ
โอเคค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็น Lenovo แซด สี่หกศูนย์ นะคะ Core ไอ สาม สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็คือราคาพิเศษเลยฟรี แวต
ค่ะ
มี gift voucher เซ็นทรัลสี่ร้อยบาท แล้วก็ ยู เอส บี สี่ กิกของแถมครบฟังก์ชันเจ็ดแปดอย่างมากมาย แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วย body เป็นแมกนีเซียม ราคาพิเศษจริงๆฟรี
ราคาพิเศษที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
แวต เลยค่ะ
อ่าแล้วมีตัวไหนอีกบ้างไหมเอ่ยที่อยากจะแนะนำอีก
โปรโมชั่นตัวนี้นะคะก็คือตัว จี สี่หกศูนย์เป็น
ค่ะ
Glossy ก็มีโปรโมชั่นฟรีแรมสองกิกโอเค แล้วตัวนี้โปรโมชั่นฟรีประกันสองปีด้วย
ติดกันสองปีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ ชาว notebook Space ของเราอย่าลืมแวะมาที่บูธนี้นะคะ และที่สำคัญ จะได้ไม่เจอเจออยู่แล้วค่ะ
นะคะ
อ่าบูธนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีสาวสวยเยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะมาให้คำแนะนำและที่สำคัญเนี่ยบอกได้เลยว่าในบูธนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ราคาถูกเลยทีเดียวและที่สำคัญมีของแถมเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่เต๋ามากนะคะ ขอบคุณค่ะ